สวัสดีครับไปนะครับเพนจะมารีวิวเป็นผงดาร์กช็อกโกแลตพร้อมชงนะครับ ก็เป็นช็อกโกแลตเนี่ยพร้อมชงพร้อมดื่มได้เลยนะง่ายๆนะครับก็มีผงมาแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมจะใส่ผงลงไปเลย นี่นะ ก็ความเข้มข้นก็ตามใจชอบเลยนะครับ ชอบเข้มข้นมากก็ใส่ผงมากๆนั่นเองง่ายๆ ของเขาเนี่ยปรุงมาให้เสร็จแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมจะใส่ไปประมาณตามคู่มือเขาบอกให้ใส่4ช้อนโต๊ะนะครับ แต่ผมว่าผมใส่นะผมไม่เยอะมากก็ใส่ประมาณสักเนี่ย ประมาณ3ช้อนโต๊ะละกัน แล้วก็เดี๋ยวคนให้ละลายนะครับ อันนี้ก็ละลายเข้ากันดีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาชิมกันเลยนะ น่ากินมากเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยเข้มข้นมากเลยนะครับ โอ้โห คือแบบว่าเขาปรุงมาอร่อยแล้วนะ แบบมีความมันความหอม ของโกโก้เนี่ยชอบมาก เขาจะแบบผสมน้ำตาล ผสมครีม ผสมนมผงมาแล้วนะครับ ก็คือสามารถชงได้เลยนะ ง่ายๆเลยนะครับ ก็ใครที่สนใจนะ ผมจะปักพิกัดเอาไว้ให้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ